สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็ตั้งใจมารีวิว skin ใหม่ของ Lissandra อย่าง Porcelain Lissandra นั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ได้มา support เนาะกดกลางไม่ได้ก็เลยแบบ หยิบ Lissandra มา support เชิดๆไปละนะคะ เดี๋ยวมาดูท่า warp กันดีกว่า ท่า warp คือมีไหมีงู เผานมงูไหม แต่คือฉันชอบผมมาก ผมคือแบบยาวเวอร์ยาวถูกต้อง ยาวแบบตะโกนอะคือให้มาสะใจมากนะคะ ซึ่งโอเค ก็สวยดีแล้วแบบ บิดแข็งคือจะไม่มาจริงๆใช่ไหม คือไปช่วย top lane ละ สงสารจริงฝั่งนู้นเนาะ แล้วคือฉันก็ต้องไปช่วยเลนบนแล้วสินะ เวนจะมาแต่ก็ได้ แล้วอย่าบอกนะว่าบิดแข็งไม่มาโอเคมาอยู่ทำไมนางมาคู่กันหรอแล้วนางไม่ได้ AD หรอฉันงง ชิบหาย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 ระวังนะคะ ตายแน่เลยเพื่อนฉัน ไม่น่ารอดโดนดึงเข้าไปสู้อะไรไม่สู้นะสู้กับเวนเรียบร้อย โอ้ยฉันต้องเตรียมแฟลชละ โอ้ยคือแบบ ตอนนี้แอบแปลกๆนิดนึงนะคะ ฝั่งนู้นก็แปลกฝั่งเราก็ แปลกไปอีกนะคะแล้วคือฉันได้ support ไปอีกแล้วคือ เฮ้ยจะช่วยแบกได้ไหม ฉันว่าบนไม่น่าไหวอะแต่ก็ ป่าเอ้ย AD เข้าไปหมดเลยอะ ระวังนะคะเดี๋ยวฉันจะตามไปซ้อนแต่ว่ามันก็ซ้อนอยู่ด้านหลังเหมือนกัน ฉันมี ulti อยู่จับเวนได้จับเวนได้มาหน่อยมาหน่อยโอเค ที่เหลือก็ อาลีมีชามไหมโอเคนางแฟดพอก่อน เอาดีๆได้ต่อนะนะ ฉันเข้าต่อได้นะ อีกในละ แฟดหนึ่ง โอ้ ulti สวยมาก ต้องตายแล้วปะจริงอะโอเค เว้ยโดนระเบิดไหมอะ โอ้โหแม่งเดินออกไปวงนิดเดียว โอเคงั้นฉันกลับแล้วนะฉันไม่หิวดีกว่า มาค่ะมังกรตัวนี้คือเราต้องได้ นะคะ มังกรที่โอ๊ยตายแล้วโอ๊ยตายแล้วมีตัวมา ฉันอันติให้ได้อยู่นะ ขอรอแป๊บ ถ้ามันเข้ามาฉันจะอันติ โอ้ยอีพี่แข็งมาค่ะอ้าย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล แกจะมาแคสอะไรเราเอานี่ก็ตามเลยถอยอ่ะ นี่อันติใส่ตัวเองมั่งเหรอ นี่นะ มานาหมดว่ะแต่ skill หนึ่งได้น่าจะได้อีกทีหนึ่งนี่นะโอเค ชิบหายละตายไหมนะ โอ้โหแล้วโดนสอง ulti ไปไม่รอดแล้ว ทำไมจริงเรานิ่งหรือว่า จริงเราไม่เล่นแล้ว ดูแปลกๆนะคะ โอเคมาถ้าชามได้ได้นะ สวยมากค่ะอาลี โอเคอ่ะเลิศเลิศเลิศ อีก7วิมี ulti อ่ะ อีก4วิมี ulti ค่ะ มี ulti แล้วค่ะ โอเคอุ๊ย ไม่รู้ว่าจะตามทันไหมอ่ะ แต่ถ้าตามทันจะช่วยนะวาย โอ้โดน ulti แสกหน้าเลยเมื่อกี้ แต่ยังรอดอยู่โอเค บิดแข่งอโดนเดิมเวโอ้ย วงเวก้า ฉันว่าเก็บนางเวก้าก่อนเลยก็ได้มึงเนี่ยมาเลยอาริชามให้โดนชามให้โดนเลยค่ะอ้อมโอ้โห โอเคเวก้าออกกากอยโล่หนาเดี๋ยวต้องเจอตัดโล่ เวก้ายังไม่หยุดยังไม่หยุดนะคะเข้าได้แล้วเนี่ย เปิดให้เลยเนี่ยเปิดให้เลยเนี่ยเริ่มโอ้นางแฟด อุ้ยตายแล้วฉันจะแก้แค้นให้ โอ้ยอะไร damage มาเยอะจังเลย คืออะไรอ่ะน้อยป้ามันตีแรงเวอร์ โอ้โหเพื่อน ฉันไม่น่ารอดหรอปะ เยอะเกินอ่ะ โอเคเอาจริงก่อนดีกว่า ไปเริ่มนี่ อุ้ยแต่ว่าจริงฝั่งเราก็โดน อุ้ยแต่ว่า เอาไหมได้นะได้นะได้นะนี่แน่นี่แน่โอเค น่าจะได้หนึ่ง เตรียมตัวได้สอง ฉันล็อกขาให้ สวยเวอร์เพราะระวังเวก้าค่ะ ulti 20 วิโอ้โห my gosh ulti นางเวก้าคือแรงฉ่ำแรงยั่วเนาะ แต่ไม่เป็นไรเล่นเรื่อยๆใจเย็นละเดี๋ยวฉันจะได้ item อีก item หนึ่งละ อีก9 วิอุ้ยอาลีพอแล้วพอแล้ว ตายแล้วฉันช่วยเธอไม่ได้แล้วนะฉันจะเอาตัวรอดฉันก่อน อยู่กลางสอง ไม่เห็นเวก้านะล่างก็อยู่สองแต่ป่ามันไม่มาไม่เป็นไรหรอกเราน่าจะได้ อุ๊ยจะแก้แค้นนางเวก้าเหรอ เดี๋ยวฉันไปช่วยเติมกำลังไปค่ะ ได้ไหมนะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวฉันเรียบร้อยปิด job ให้ค่ะโอ้ my god เธอยังไม่รอดหรอ โอเคแต่ไม่เป็นไรเราบุกทะลวงป้อมแก้แค้นสำเร็จ มีตัวมาซ้อนฉันก็ดีนะเนี่ย จริงๆอ่ะมันได้อยู่นะ กากอยนี่ปัญหาอยู่นะแต่ว่าน่าจะได้ตัวหนึ่งเดี๋ยวจะต้องออกตัดโล่ชิ้นต่อไปละ จริงๆฉันว่าฉันแอบอยู่ตรงนี้ได้นะแล้วก็แบบอย่างน้อยล่อออกมาได้ไหม สักนิดหนึ่ง รอ ไปตอแหลกันนะคะ นี่โอ้โหหนึ่ง โอ้โหอีกนิดนึงโอ้โหรอดหมด มันจะรอดหมดโอ้โหอีกนิดก็รอดอีก โอ้ยมันจะรอดอีกเหรอ ฮัลโหลคุณน้อง โอ้โหแบบเลือดโลมาก เดี๋ยวไปขึ้นเป็นตัดโลนะคะอีพวกมีโลทั้งหลายเตรียมตัวเจอกันในวันที่ดูนะคะ โอเคอุ๊ยระวังนะคะไปหมดเลยฉันกำลังไปช่วย แล้วนางบิดแข็งอยู่ไหนเอ่ย ไม่ต้องใช้อันติหรอกมั้งดูทรงละ เราไปนางจริงต่อจ้ะ ก็คงไม่ต้องใช้อันติหรอกมั้งโอเค อ้าวอาริโดนไหมนั่นอะ ไปต่อได้นะคะ เราก็เลิศเลิศไปเลย วายวายวายฉันมีตัวทองเฮลมี โอเค ขอบคุณการเลนที่ไปสับอารินะคะ มันสับฉันเมื่อกี้ฉันก็ขิดเหมือนกันแหละ แต่ดู cooldown ทำถึงมาก เนาะนี่แช่ตัวเองชัดๆเวลามันแช่ตัวเองก็สวยอยู่นะคือมันเป็นไห อะไรประมาณนี้เนาะแต่พอแช่ศัตรูก็จะเป็น feel เหมือนดอกไม้ดอกบัว ก็สวยคนละแบบนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็ได้ support อีกเช่นเคยนะคะแบบงงๆแต่ก็ยังดีที่มันไม่ให้ฉันป่า โอเคก็หยิบ lissandra มาเลยค่ะเชิด ไป อ้าวชิบหายจริงโดนดึง โดนรูทต่ออ๋อไม่ก็ โอเคโอเคมาแก๊งแบบนี้เลย โอเคมาแก๊งแบบนี้แล้วก็ขิดไปเลยสิคะ เอาไปเลย มาแก๊งโหดขนาดนี้ เออ เจ็บอยู่นะเนี่ยเจ็บอยู่นะเนี่ย จริงระวังเฮ้ยทำไมทุกคนดูเลือดหน่อย เราจะไม่ยอมแพ้สิ เราจะสู้ชีวิตสิ นะคะโอ๊บระวังนะจริง อย่าไปเดินแบบ เกือบแล้ว เกือบแล้วเอานี่ก็หิวเกินอ่ะป้อมตีหล่อนนะก็แช่หล่อนนะป้อมช่วยตีหน่อยค่ะ ป้อมช่วยตีหน่อยค่ะเรียบร้อยก็แทงให้ซาย่าดีนัก โอ้โหแต่ว่าเอดีเราก็ตายเนาะแต่ก็มาเหรอ แต่ก็มาเหรอ อู้อู้มันสู้มันโอเค ทำดี คือฉันไม่อยากจินตนาการภาพเลยฉัน โอเค ฉันว่าแล้วมันต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคือถ้าฉันทิ้งเลนปุ๊บ จริงก็จะแหลมนะคะแล้วนางก็จะโดนดึงนะฮะขณะที่ฉันก็มาช่วยป่าเอา object ค่ะเข้าใจค่ะที่เธอต้องการความช่วยเหลือโอเค เอา lissandra กับเวลาฉันแช่ได้อะนะ ชามโดนไหมสวยมากโอเค ล่างก็น่าจะโดนสนัดแล้วละมั้งขออนุญาตเก็บเพจแป๊บนึงเนาะ อ่ะอุ้ยเพื่อนโดนค่ะกำลังไปนะ กำลังไปนะ อะยังไงดี ดาเลียสไหม โอ้ยแม่งเอ้ยมันหมุนแล้วเลือดเพิ่มว่ะฉันต้องขึ้นแล้ว ไม่ได้อ่ะโอ้โห แล้วคือแบบมันสมัยแล้วเลือดมันก็เด้งอีก เอาช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน แหมเราเล่งมันลงมาจาก top lane เลยเหรอ แกก็แรงเกินทีมนั้นดู feel special เป็นงานเดี๋ยวน่านก็ไม่ยอมค่ะ ก็สู้ชีวิตไปสิคะอีหญิงถึงจะขิดกันก็ตามนะคะลิงแอบ feel เป็นงานนะแล้วนางควาดคิวเมื่อกี้ด้วยก็อาจจะต้องระวังตัวเป็นพิเศษนะคะไว้ แบบใด เอาชามติดฉันล็อกได้ต่อนะ ได้ไหมอ่ะ โอ้โห เต็มเลยนะตรงนั้นนะ1 2 3และ4โอเค เอาไปแล้วอาลิ นางไปแล้วอ่ะมา อันนี้ค่ะแช่ตัวเองไปเลยค่ะโลกหอยหงหายหำมืออ๋อนี่นะแล้วละหนึ่ง กำลังไปช่วย ตายไหมนะอ่ะล็อกสวยดาเลียสับ ดาเลียสับไปละ อุ้ยแต่เทสู้มันยากอยู่แล้วเนาะเราไม่มีตัดฮิวอ่ะ โอ้ แบบใด ฉันไม่มี ulti อ่ะ ulti ตั้ง22 วิอ่ะแฟดอะไรก็ไม่มี <laughs> เตรียมตัวนับเวลาตุย อ่ะแล้วบิดแข็งแบบใด บิดแข็งแบบใด ก็เอามาก่อนเลยไหมล่ะคะ ก็เอาก่อนเลยไปอ้าย เกือบตายฉันถอยแล้วนะฉันไม่สู้นะฉันเสียทุกอย่างไปแล้ว โอ้ลินเข้าข้าง มาปิด damage หน่อยปิด damage หน่อยนิดเดียวอ่ะฉันอีกไหน ว้ายแล้วฉันได้ ช่ำเลยไหมคะ น่ะมารอดึงแล้วนะ มารอดึงแล้วนะก็นี่นะเรียบร้อย <laughs> แล้วคือฉันลืมบอกไปว่าฉันเพิ่งมาสังเกตว่าบิดแข็งฝั่งนู้นนะเล่น Full AP นะคะ ฉันขอแช่ห่างๆอย่างห่วงๆแล้วกันนะคะ ว้ายดาเลียสมาว่ะ แบบใด ลิงนิดเดียว โอ้ยดาเลียสมันจ้องจะมาดึงวิกฉันน่ะ เอาแล้วตามจริงตามจริงอะไร อะไร มาตามกันทำไมมาดึงวิกกันเหรอ แต่เมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้ถ้านางเอามังกรนางได้แล้วดีนะที่นางหิวฉันอะมันจะมาดึงอีกแน่เลยอะจริงระวัง อันนิ่มๆนะ อันนิ่มๆโอ้โห มันเล่น Full AP จริงๆมันก็แรงนะแต่ตัวมันก็นิ่มมากนะคะ โอ้เยอะนะ อ้าวเรียบร้อยอาลี หายไปเลย โอ้ยไม่บิดแข็งอยู่เนี่ย โอ้โหไม่น่ามีใครปิด damage ได้แน่เลยวะ ต้องถอยแล้วอะ ฉันเสีย ulti ไปแล้วว่า อ้าว ชิบหายละเพื่อนเข้าว่าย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 ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนอ๋อลิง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 ไหลได้ไหมลูก โอเค บิดแข้งมาว่ะ จับบิดแข้งเล่นก่อนเลยไหมล่ะ ไม่ต้องเดินนะคะ ต้องเดินนะคะ จะทั้งชาม จะทั้งล็อก โอ้โอ้โอ้ ulti 23 วินะคะ เล่นใจเย็นก่อน แต่จริงๆเพื่อนเปิดสวยนะ เมื่อกี้ ถ้าเราตามได้เดี๋ยวน่าจะได้อยู่ เช่นตัวเนี้ยอู้โอเค สายา ulti แล้วฉันกำลังตามไป อันนี้นะ อาจจะไปไหนแล้วจะไปไหนแล้วโอ้ โอ้ยแล้วกระตุกอะไรวะ ขอโทษนะคะ ยิ่งมันกำลังซีเรียสอยู่นางลิงนางลิงเน่ นี่นะเอาไม่ก็ไม่ก็ไม่ก็ไปละบายอุ๊ยมันแฟดตาอ๋อ อ้าย ชิบหายแล้ว แล้วคือเพื่อนจะไม่ทันกัน โอ้ my god ฉันจะเข้าไปกลางวงแล้วนะคะ ไปต่อแรกกันค่ะ นี่นะได้หนึ่งนี่ค่ะ ได้สองแล้วนะ ต้องได้สองแล้วนะ ต้องได้สามไหม ต้องได้สามแล้วไหม มันฉันมีตัวทอง ฉันจะตั้งใจกดตาเนี้ย ตอนนั้นกดไม่ทัน มันอุ๊ย มันเข้าไปลูกอะ แต่เราก็มั่นได้นะ เพราะฉันมีตัวทอง ก็มามั่นเลยสิคะนี่ โอ้ my god ขอบคุณที่มาได้สักทีนะคะ ที่ฉันจะไม่ไหวแล้ว โอ้ my god ที่สุดท้ายเมื่อกี้ถ้า damage มังกรมาทำถึงฉันตายเลยนะนะ โอเค lissandra ไม่เข้ามาอ่ะฉันกลับไปรีเลือดละ อ่ะ อาลิ ไม่หนาเลี้ยวเรียบร้อยค่ะ หายเป็นหนึ่ง โอ้โอ้ชิบหายละ มีแฟดก่อน มีแฟดมีแฟดมีแฟด ตามมันตามอะไรขนาดนั้น ตามอะไรขนาดนั้น ได้แล้วนั้นหนึ่งโอเคโอ้ย เอาแล้วได้สองฉันกลับไปรีเลือดแป๊บ เอาดาเลียสเอาซีซีสนัน ซีซีสนัน ซีซีสนัน เชซีซีสนัน ไม่ได้โดน แล้วก็เรียบร้อยแหละดาเลียสขิด นะคะ แต่เมื่อกี้ combo รวมพลังซีซีคือเกินเรื่องมากอะกับดักจริงฉัน ulti ไฮเมอร์ตานฉันล็อกขาอะเอาอะไรมาเดิน โอ้แม่ดีจ้า สวัสดีค่ะแม่แม่ดีจ้า นะคะ ก็มั่นไปรอเพราะว่าเรามี Elder แล้วนะ ulti ฉัน24 วิใครจะไปศพต่อไปนี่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 เรามี Elder อยู่จัดการนางนี่ไปก่อนแล้ว สมยศสมยศนี่นะ เหนียว ulti นัก ต้องเจอแบบนี้ ฉันมี ulti อีก2 วิอ่ะอ๋อแรงมากค่ะ ว้าว แล้วอ่ะละวะ หนูยังอยู่เลยค่ะแม่ พวกเธอคิดว่าซินด้ากำหมัดไหมเมื่อกี้ อีดอกของกันมันเยอะเกินทั้ง ulti ทั้งตัวทองนะคะเมื่อกี้ โอเคอะเดี๋ยวกลับมาเข้าเรื่องถึง skin ต่อเนาะความคิดเห็นส่วนตัวฉันนะคะโมเดลฉันให้8ละกัน ก็โดยรวมก็สวยนะ ชอบก็คือชอบตรงผมนะคะ ยาวทำถึงมาก ชุดก็โอเค ส่วนเอฟเฟกต์ skill ก็ให้8เหมือนกัน เพราะว่าคือมันก็โอเคนะ แต่ถ้าชอบที่สุดอะคือเป็น skill ultimate นะคะ แล้วเอฟเฟกต์เสียงนะคือแตกเพ่งพังเพ่งพังคือสะใจมาก